I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่อย่างเช่น Biron นั่นเอง ที่จริงผมขอสารภาพก่อนนะครับว่าผมเล่น Biron เกมนี้เป็นเกมที่ 2 แล้ว เกมแรกมันแพ้แบบอเนจอนาถมากเลย ไม่กล้าเอามาลงคลิปจริงๆนะ <laughs> ผมจะใช้เป็นพลังแฝงนะครับผีเสื้อนั่นเองเผื่อว่าเรามีโอกาส slow เขาแล้วก็ปิด score kill ได้จาก XQ นะนี่เหมือนเห็นนาคอสโผล่ใน minimap นะเดี๋ยวเอ้ย นาคอสจบล่างแสดงว่าอาจจะอยู่ตัวเล็กข้างหน้านี้ โอเคเราเคลียร์ไปก่อนนะ แล้วเกรดแดงผมเยอะขนาดนี้ขอสไลด์เข้าไปทุบหนึ่งที มาดิลิปโป้จะเล่นไหมล่ะเพื่อนได้ข่าวว่าเก่งนี่เก่งนี่ตัวละครนายเก่งนี่มาดิโอเคปูตัวนี้ผมขอแล้วกัน patch ใหม่ปรับมาตรงนี้เขาเหมือนจะเอากลายเป็นเต่านะจากตอนแรกเป็นนกฮูกหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกัน มันดูแข็งแรงดีเนาะ <laughs> เต่าตัวเนี้ย <laughs> อ้าวลิปโป้ เมื่อกี้เรายังกดเขาอยู่เลยรู้สึกเหมือนทำไมเขามากดเราวะเนี่ย <laughs> อะไรวะมาดิเหมือนทีมเราจะมาเยอะนะป่าก็มาตายาก็มา เฮ้ยเราลิปโป้เขาไม่รู้เหรอเขาไม่เห็นจริงดินี่ไงระเบิด SQ last shot สวยงามบานเจี๊ยบ มีโอกาสตัดคลิปก็ตัดคลิปฝั่งตรงข้ามไปเลยนะทุกคนโอเคพอตัดคลิปแล้วเดี๋ยวผมลงไปเล่นล่างนะจะได้แบบช่วยล่างเอามังกรอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นเป็นดาบดิมก่อนนะจะได้แบบอึดๆหน่อยนะแล้วก็มี damage ด้วย slow ด้วยน่าจะดีอยู่เฮ้ยเหมือนหน้ามังกรจะมี fight นะเดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้เดี๋ยวเราไปช่วยปึ๊บ skill หนึ่งไป last shot ด้วย execute ไม่ถึง <laughs> โอ้โคตรอับอายอ่ะเมื่อกี้อ่ะแต่เอาเป็นว่าไม่มีใครเห็นนะช็อตเมื่อกี้อ่ะไม่ได้ตั้งใจ last นะไม่ได้อยากจะ last ด้วย ได้มังกรมาแล้วเดี๋ยวเราเข้า buff ฟ้าต่อเลยเพื่อนพาเข้านะแบบนี้ชึบแล้วผมได้มาไง ยังไงสิเพื่อนจะเล่นต่อไหมเพื่อนติ๊กถอยแล้วก็ถอยนะ โอเคสไลด์ออกตรงนี้เลยละกันแล้วเราก็กลับ timing ฟาร์มเลยนะโอ้ เดี๋ยวมาพิมพ์อะไรอ่ะ <laughs> มาน่าจะบอกใสๆแต่ว่าโดนเขาตัด buff ไปแล้วนาคอสตัด buff ฟ้า นี่ไงคอควายตามมาแบบนี้ <laughs> โดนตัด buff ฟ้า มาเราก็ทำเลนนะตัวนี้มันเอาจริงๆมันเล่นได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะสำหรับผมนะหรือว่าผมอาจจะยังแบบ เล่นไม่เข้ามือหรือว่ายังเข้าถึงตัวละครมัน ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ ก็เกมที่2อ่ะเนาะ แต่ผมคิดว่าตัวมันอ่ะออก damage สัก2ชิ้นอะไรเงี้ยออกดาบดิมกับดาบแดงหรือว่าไม่ก็ออกลองกินูสกับ ดาบแดงอะไรเงี้ย ก็น่าจะดีนะ ไม่น่าจะต้องออกดาบ damage ล้วนหรือเปล่าแต่ยังไงริปโป้ skill ผม cooldown ไวกว่านะเดี๋ยวเรารอสวนริปโป้อีกรอบก็ได้ริปโป้ตัวนี้มันก็กวนเหมือนกันนะเนี่ยนี่แล้ว ulti เรา cooldown มาแล้วยังไงสไลด์ไป skill หนึ่ง skill หนึ่งมันน่าจะไกลกว่านี้อ่ะมันเหมือนบีแจนเลยอ่ะ <laughs> อารมณ์มันอ่ะ ถ้าแบบ skill หนึ่งพุ่งได้ไกลกว่านี้หรือว่า skill สองแบบใช้ได้2ทีอะไรเงี้ยเหมือนอันเลนน่าจะดีอยู่ เนี่ย skill มันไม่ถึงเว้ย พอใช้ execute ปุ๊บ มันก็ skill ถึงยากเข้าถึงตัวยากแต่พอใช้ flicker ปุ๊บ damage มันก็ไม่พอปิด งงจัดเลยไม่รู้ว่ามันจำเป็นจะต้องอาจจะต้อง buff มาหน่อยนะ ไปเคลียร์ wave ก่อน ulti ก็ใช้ไปเลยนะไม่จำเป็นต้องกัก เพราะว่า ulti เรา cooldown แค่12วิเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าไม่มีลด cooldown ก็ cooldown 12วิอะ skill หนึ่งก็เอาไว้ใช้กับ creep อะเอาไว้สาดใส่ creep เก็บ stack นี่ แล้วพี่ม้ามา ริปเปอร์ flicker แบบนี้รอ last shot โอ้ไม่ได้วะ โอเคเอา creep ไปก่อนก็แล้วกันให้พี่ม้าเขาได้ kill ไป เอ๊ะเหมือน mage เขาจะมาบนนะ เราก็รอเคลียร์ wave นะ ใจเย็นเราสู้ mage ไม่ได้อยู่แล้วอะดูจากทรงละ น่าจะสู้เฟสวิล่าไม่ได้อะไปพยายามเคลียร์ creep ไปก่อนนะ ช่วงนี้เพื่อนก็ทำสกอร์ได้ค่อนข้างดีนะ10-2ทีมเราตายแค่2ตัวค่อนข้างดีโอ้แต่เลือดรีแรงนะ regen เอ้ย แล้วผมมี ulti ไง นากอสยังไง กดดาบดิมอึ๊บ ulti มาแล้วบึ้มเกาะมาไงตีสวน skill หนึ่งดูดเลือด สุดยอดว่ะสวนได้อยู่นะผมว่าดาบดิมิเชอร์เนี่ยคือแบบ ของดีของก๊อตอะของตัวนี้อะเวลาแบบมันเหมาะกับการสวนมากกว่าเว้ยสวนหรือว่าดักพุ่มอะไรน่าจะทำได้ดีอะ แต่ว่าถ้าเป็นการเข้า fight แบบตรงๆน่าจะยากอะ เรียบร้อย XQ last shot ม้าวิ่งหนีอย่างไวนะ <laughs> เจอ XQ แบบนี้ โอเคเข้าม่วงต่อแล้วกันเพื่อนพาเข้าม่วงแล้วก็ไปช่วยนิดหน่อย กดไปเลยอันเตียอย่าไปกักนะ แป๊บเดียวมาอีกแล้วเนี่ย4วิ5วิ ต่อไปเดี๋ยวออกเป็นเกาะสะท้อนนะน่าจะพอสู้แบบพวกนาคอสอะไรได้อยู่ จำเป็นอยู่มั้งไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> mage 2ตัวว่ะดอเรียกับเซฟิล่า แต่ก็น่าจะไหวอยู่อ่ะน่าจะขึ้นทอยไม่ก็ไกอาได้อยู่ทีหลัง โอเคเหมือนเขาจะ warp ไปนะเราไม่ต้องไปขัดนะเดี๋ยวเราวิ่งไปเติมเพื่อนเอา <laughs> ยังไงก็อยากให้แบบ fight กับเพื่อนมากกว่านะมันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า ยังไงสิเนี่ยโอ้โหระยะโคตรสั้น เฮ้ยแล้วม้าเล่นยังไงควงควงโอ้โห คือม้าทำคนเดียวหมดเลยอ่ะผมทำไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ โอเคไปโดน shutdown คาป้อมเฮ้ยแล้วอีลินไปเก็บด้านหลังผมไปรับอีลินออกมาทางนี้ดิเพื่อนอ้าวอีลินขึ้นข้างบน โอเคไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เสีย shutdown ไป2ตัวเลย ก็คุ้มอยู่แหละมั้ง <laughs> ไปเราก็ทำ wave ทำเลนนะ ให้ carry ขึ้นไปบนแล้วกันเราก็มาทำล่างเลยแล้วกัน น่าจะเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดี มาได้เกราะสะท้อนแล้วก็ขึ้นเป็นลองกินูต่อเลย จริงๆเจาะเกราะเนี่ยผมมองว่าไม่จำเป็นต้องรีบออกต้นเกมก็ได้นะ เราก็ถ้าใครไม่แบบต้องการ cooldown แบบมากๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องออกต้นเกมก็ได้ เราต้องการความอึดแล้วก็ ยืนใน fight ได้มากกว่า แล้วก็ damage ก็มาจากดาบดิมอยู่แล้ว เคาะไปหน่อยเฮ้ยลิปโป้ เฮ้ยเอ้ยเอาเขากักแบบนี้เหมือนแบบเพื่อนจะอยู่หรือเปล่าเขารอหรือเปล่า โอเคทุบไปทีนึง เฮ้ยนาคอสมาจริงด้วยแล้วผมซวยกด ulti ไปก่อนโอ้แล้วไฮยาเตะมาด้วยกดดาบดิมอุ้ยแต่อึดอยู่นะ ยังไงเลือดเด้งโอ้โหไม่พอว่าแล้วเพื่อนมา เล่นยังไงไถไม่โดนใครเลยสับโดนลิปโป้ตัวหนึ่งเพื่อนเล่นยังไง เทนโดนไคฟรี แล้วมาร์คควง ulti สวยควงเก็บไปได้หนึ่ง ตามไปเก็บอีกตัวไหม โอเคได้เป็น2ตัวนะ double kill ก็ถือว่าคุ้มอยู่แลกกับผมตัวเดียว มาทำ wave เหมือนเดิมนะแต่ว่าเราต้องระวังเขาล่อเหมือนเมื่อกี้อีกนะเราต้องไปให้เพื่อนช่วยดีกว่า เกมนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยวะ <laughs> มาดิมาดิลิปโป้เทนพี่เทนเข้าแล้วผมเคาะ ulti slow แต่ไม่มีใครทำอะไรต่อนะ ไม่มีซีซีต่อก็ได้แค่นี้แหละ เราต้องหาจังหวะแบบเข้าไปทุบ ulti โดนหลายๆตัว ต้องเก็บเกียรติสีแดงด้วยนะประเด็น ยากอ่ะมันเงื่อนไขมันเยอะแล้วผม ulti สวย โอเคได้เป็น double kill มาของนาตาย่านะแรงจัดนาตาย่า แล้วเคาะป้อม <laughs> ตีป้อมอย่างยากอ่ะเอาจริงๆมันเหมือนแบบเฮ้ยนาคอสจะเข้าข้างหลังไหมแล้วผมกด ulti สวนกลับไปได้นาคอสมา จังหวะนี้เคาะหัวลิโป้ไปหนึ่งทีเราอยู่5นะแบบนี้น่าจะจบได้นะฝั่งเขาเหลือแค่2ตัว เรียบร้อยริโป้ตายไปอีก1ตัวเหลือซับตัวเดียวน่าจะกันบ้านไม่ได้แล้วแหละโอเค เกมนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับส่วนตัวนะมองว่าตัวนี้มันน่าจะต้อง buff มาอีกสักนิดสักหน่อยนะ อาจจะเพิ่มท่าสไลด์ให้ไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันขาดเยอะอะโอ้โหดูดิคะแนนที่5เลย <laughs> ขนาดสกอร์ผมไม่ได้แย่นะเอาเป็นว่าก็อย่าเพิ่งเล่นเลยครับตัวนี้ก็รอพวกสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์อะไรเขาทำคลิปทดลอง test ให้ดูก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับมาเล่นทีหลังดีกว่านะผมว่า